ทานเป็นคนหนึ่งที่กำลังติดตามข่าวเกี่ยวกับการเปิดดานทีมือนี้มีข่าวว่าดานโคมิตรภาพหนึ่งเปิดแล้วข่าวนี้จะเป็นข่าวแท้หรือข่าวปลอมทานตรงเมึงคลิปนี้ให้จบทานจะได้คำตอบภายในคลิปนี้ สบายดียินดีต้อนทับเข้าสู่ช่อง iJob MOU by V มื่อนี้ก็มีข่าวใหม่ที่เขาเห็นแชร์กันเต็มอยู่ใน Facebook ว่าด้านครัวมิตรภาพหนึ่งเปิดแล้วด้านล้วเปิดแล้วข่าวนี้จะเป็นข่าวแท้หรือข่าวปลอมทานกำลังสังสายูแมนบอว่าทานบอว่าจะเป็นคนล้วที่จะเดินทางไปฟังไทย มีกิจวัตรที่จะไปซื้อเครื่องซื้อของหรือคิดว่าจะอ่าถ้าถ้าสมมติด่านเปิดแล้วจะเดินทางไปชซชีวิตแบบเก่าได้หรือบมว่าจะเป็นแหงงานแล้วทีเฮดเวียกยู่ไทยแล้วค้างติดข้างอยู่นในนั่นในช่วงวิกฤตของโควิด -19 นี้แล้วบบสาสมาถเดินทางกลับมาได้พวกท่านกําลังติดตามอย่างใจจดใจจ่อว่ามือใดด่านจะเปิดแล้วพอท่านเห็นข่าวนี้ปุ๊บท่านก็นจะสงสัยว่าแม่นแท้บอ แมนคมจริงบอสว่าดานเปิดแล้วข้าพเจ้ายังมาอธิบายแบบนี้ในความเห็นของแอดมินวีแอดมินคิดว่าในแรงข่าวที่สำคัญเกี่ยวกับจุดเที่ยวติดตามนี่นะพวกเขาควรเลือกที่จะติดตามเนื่องจากว่าข่าวที่เขา หรือซื้อโฆษณาที่พวกเขาเห็นนี่มันมีมาจากหลายทางบางกลุ่มก็อยากจะเฮ็ดเพื่อที่จะ,ะได้ยอดวิวที่เขาจะเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเจ้าและได้ยอดวิวให้เขาแล้วเขาจะได้ค่าโฆษณาบางบางจุดเขาเจ้าก็อยากจะแจ้งข้าวที่เป็นข่าวจริงเนาะแต่ข้าวที่จะเป็นข้าวแท้ท่านต้องติดตามจาก่องทางที่เป็นทางการของทางรัฐบาลทั้งสองฝ่ายบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเส้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมูนี่แอดมินวีในฐานะของคนที่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับแห่งงานเห็ดเวียกเกี่ยวกับอนาการพัวพันเกี่ยวกับด้านแอดมินวีก็ติดตามยังใจจดใจจอ่อคือกับทานว่ามือใดดานถึงจะเปิดและมือใดเวียกงานทุกอย่างมันจึงจะดําเนินการได้แบบปกติและมือใดพี่น้องซาลาฮาที่ไปเป็นแห่งงานอยู่ทั้งไทยนะที่ติดวิกฤต่วงโควิดและกลับบ้านบ่นบได้นะ จะได้กลับบ้านกลับมาเห็นครอบครัวแล้วจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติหรือเขาจะเอินมาใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตใหม่แบบ n ิวน o อ m a l แต่จังได้ถ้าดานเปิดพวกเขาก็จะได้กลับมาเห็นครอบครัวมาเห็นญาติเห็นพี่เห็นน้องแลวจะเ็ให้จิตใจของพว,พวกมันดีขึ้นเพราะสานั้นข้าพเจ้ามีคําแนะนําแบบนี้หนึ่งขาวที่พวกเขาเห็นว่าด้านครัวมิตรภาพหนึ่งได้เปิดขึ้นแล้ว ตามจิตใแจของข้าพระเจ้าแล้วข่าวนี้จะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมข้ากระบอสมัครตัดสินใจได้แต่เทียบส่สภาพปกตินี้แล้วตามที่การติดตามจากฝั่งหลาวด้านหลาวเปิดแต่เปิดให้แต่วิศาการที่จําเป็นที่จะเดินทางเข้ามาเฮ็ดเบียกในลาแล้วก็นักศึกษานักเรียน,น,นที่จําเป็นที่จะต้องได้เดินทางเข้ามาศึกษาเนื่องจากว่ากรณีว่า เขาได้เปิดการปลดล็อกแล้วแล้วสถาบันการศึกษาได้เปิดเขาเฮียนคือปกติแล้วแล้วก็จุดอนาจุดเฮ็ดเวียกบางโครงการโครงการใหญ่ของอนารัฐบาลเขาจะได้เปิดแล้วเซ็นโครงการเคลื่อนหรือโครงการอบอรแหหรือหลายๆบริษัทที่เป็นของรัฐวิสัยกิจหรือที่เป็นของอนาบริษัทลักๆที่อยู่ในลาเฮานี้ได้เปิดขึ้นหมดแล้ว แล้วถ้าการเปิดบริษัทใหญ่ๆกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วในบริษัทใหญ่ๆกลุ่มนี้จะมีวิศาการผู้ที่เป็นวิศาการต่างประเทศอกว่าจะเป็นวิศาการจากทางไทยวิศาการจากออประเทศที่อยู่แถบยุโรปเขาเจ้าจะเป็นผู้มาคุมระบบของอนาการการเฮดเวียกแล้วก็มาคุมระบบของการสมมติเคลื่อนนะขเขาจาจะเป็นผู้คุมเรื่องอนาอาจจะมาเป็นวิศาการเป็นที่ปรึกษาคุมเรื่องของการผลิตไฟฟ้านี่นะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเขาปลดล็อกแล้วเขาเปิดด่านให้วิสาการคุ่มีเข้ามาก็จะมีปัญหาต่อกับระบบการเฮ็ดเวียกของเครือนของบริษัทใหญ่ๆเหล่านั้นฉะนั้นรัฐบาลเขาจึงมีระบบการพ้นผ่านว่าเปิดให้กับวิสาการเหล่านั้นเข้ามาที่จะสวยเวียกที่จะเฮ็ดให้เวียกของเคืือนเฮ็ดให้การผลิตไฟฟ้านั้นดำเนินการไปได้ แล้วตามที่ข้าพเจ้าหู้แมนตั้งแต่เฮาปลดล็อกมหอดปัจจุบันนี้เฮาปลดล็อกแมนส่วงอ่ะน,นะต้นเดือนห้าเนาะตั้งแต่ต้นเดือนห้ามาัจจุบันนี้นะหาก็มีวิชาการที่ผ่านด่านเข้ามาแล้วไปเฮ็ดเวียกยู่เคลื่อนไฟฟ้านำเงิมหนึ่งเป็นวิชาการไทยจานวนทั้งหมด90คนเท่านั้นหมายความว่าการที่เปิดนะด่านนี้น,นะมีแต่ ลดขนส่งสินค้าที่จําเป็นต้องลําเลียงสินค้าที่จะ,อ,ะอุปโภคโบริโภคมาให้ทางคนลาวหรือส่งสินค้าออกจากทังลาวเข้าไปไทยอันนี้เป็นความจําเป็นที่ต้องได้ผ่านแล้วเขาจะอนุมัติให้มีแต่ลดขนส่งสินค้าแล้วก็คนขับสินค้านั้นคนแล้วก็คนขับรถขนส่งนั้นกับผู้ติดตามผู้หนึ่งไปมาได้เท่านั้นนอกเหนือจากนั้นผู้ที่ผ่าน่านได้ล่าสุดที่ฮาวาวนี่ก็คือวิชาการจากทางน้ำเงืนหนึ่ง จำนวน90คนที่มาจากฝั่งไทยแล้วเข้าไปาที่จะไปเฮดเบียกอยูทีนำเงินหนึ่งเพื่อจะคุมระบบเอ้ยเฮดของการผลิตไฟฟ้าเอ้ยหรือว่าดูแลจุดนี้จุดนั่นที่สำคัญอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเท่านั้นแสดงว,ว่าคนทั่วไปคือไทยเฮาเจ้าค่อยนี่นะยังโบสามารถที่จะเดินทางได้ยังโบสามารถที่จะไซ้วีซ่าท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวได้ยังบบสามารถที่จะกลับจากฝั่งฝั่งไทยเข้ามาได้เพราะว่าดานยังบเปิด ฉะนั้นข่าวที่เขาเจ้าบอกในนั้นว่าด้านโคมิรภาพที่หนึ่งเปิดแล้วฟังลาวเปิดแล้วแต่ฟังไทยยังโบเปิดะนะท่านคิดว่าอะไดหมายความว่ามันยังโบเปิดพวกเฮาโบาต้องไปตกใจพวกเฮาโบาต้องไปดีใจว่าด้านเปิดแล้วพวกเฮาโบาต้องไปกะเกียมการเดินทางจะกลับบ้านพวกเฮาโบาต้องไปคิดแผนอย่างทั้งสิน้นเพราะว่าอย่างเพราะว่า ถ้าฟังเราถ้าจะว่าคือเขาเจะเขียนในข่าวว่าด้านลาวเปิดแล้วด้านไทยบบเปิดมันบุมีความหมายอย่างห mm hmm. ัาข้ามด้านบบได้เัากลับบ้านบบได้หรือเขาจะเดินทางจากลาวไปเที่ยวไทยก็บบได้ฉะนั้นก็ด้านก็โบได้เปิดคือเก้าอันนี้เป็นข้อความเห็นคําที่หนึ่งที่ข้าพเจ้าคิดไว้ว่าจะก่าวเตือนให้ทุกคนทัาพูว่าข่าวที่ออกมานั้นพวกเขาต้องมีวิจารณญาณในการหับสม ติดตามบางว่าข่าวนี้แม่นข่าวแท้บ่มีแรงข้าวมาจากสแล้วแรงข้าวที่เอามาเปิดเผยนี่นะเป็นแรงข้าวที่เสื้อถือได้บ่เนาะแต่เขากับ่ฮูว,ว่าดานจะเปิดมือใดเส้นเดียวกันเพราะว่าคล้ายๆแบบช่วงที่ก่อนดานจะปิดนี่แหละ,ะการเดินทางนี่คือเข้าทุกอย่างแต่อยูย่ๆแล้วทางน่วยสปพรก,กิจของ2ประเทศเห็นดีว่าโอ้มันจําเป็นแล้วต้องปิดดาน ก็แค่มีเจ้ยเอกสารออกมาทั้งฝั่งไทยก็มีเอกสารออกมาท้งฝั่งเรามีเอกสารออกมาเบื้องระใบสื่อแล้วก็บอกว่าดานปิดเห็นบอกขั้นตอนของเพื่อนนะเพื่อนพิจารณาได้ว่าโอ้สมควรที่จะปิดเพื่อนก็มีเอกสารออกมาและแจ้งปิดเท่านี้ดานก็ปิดได้แล้วฉะนั้นขั้นตอนของดานเปิดก็จะเส้นเดียวกันเมื่อเพื่อนเห็นดีว่าเพื่อนสามารถควบคุมการระบาดของพยาธินี้ได้แล้วแล้วทุกอย่างอยู่ในการควบคุมแล้วอีก ทุกอย่างมันต้องดําเนินการแบบปกติโดยวิถีชีวิตแบบใหม่หรือที่เขาเอิญว่า new normal สามารถดําเนินการไปได้แล้วฮอดตอนนั้นดานจึงจะเปิดแล้วเมื่อเพื่อนตกลงว่าดานเปิดก็มีเจ้ยเอกสารออกมาทางฝั่งไทยสับับหนึ่งฝั่งลาวสบับหนึ่งแจ้งว่าดานเปิดเมื่อนั่นและเขาจึงจะคอนเฟิร์มได้ว่าดานเปิดแล้วแท้เนาะบะัดนี้อ่อีกอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่สองก็คือข้าพเจ้าอยากแนะนําแบบนี้ ท่านผู้ที่ติดตามข่าวของการบ่าวจะเป็นเรื่องด้านเปิดบอบ่บวาวจะเป็นเรื่องอนาการเดินทางจะสามารถเดินทางกับได้แล้วบอด้านใดเปิดแดหรือว่าข่าวใดแรงข่าวใดเป็นแรงข่าวที่มีมูลความจริงเสื้อถือได้เขาจะอยากแนะนําแบบนี้แรงข่าวที่เสื้อถือได้จากทางฟังเหลาท่านต้องติดตามข่าวจาก ตอมอเราเท่านั้นเนาะติดตามข่าวจากตำรวจกดคนขเข้าเมืองลราว่าด้านจะเปิดเมือ่อใดติดตามข่าวจากกระทรวงการต่้งประเทศของเราว่าจะแจ้งเปิดด้านเมือ่อใดติดตามข่าวจากซองทางที่เป็นของรัฐที่เสื่อถือได้เนาะเฮาโบสถ์สมาี่จะเสื้อถือข่าวทั่วไปที่จะเขียนออกมาบอกว่า,วาด้านเปิดด้านปิดข่าวเรานี้หัน ต้องมีที่มาต้องไปเวลาเขาอ่านนะเขาต้องเข้าใจว่าเขาต้องรู้ว่าที่มามันแม่นากไหแลงข้าวมาจากสแล้วมีเอกสารยังยืนข้าวนั้นบอแล้วเขาจึงจะวางแผนการเดินทางเนาะฉะนั้นสรุปย่อยๆ,ๆคือฟังลาวท่านต้องติดตามข่าวจากต่อมอลลาวกระทรวงการต่างประเทศลาวและหน่สวสกเกิจควบคุมการระบาดของพยาธิโควิด -19 23. สองสามจุดนี้ก็สามารถที่จะ คอนเฟิร์มได้แล้วว่าถ้าหากว่ามีข้าวมาจาก2องสามจุดนี้เฮาจะรู้แล้วว่าข้าวนัน้นเป็นข้าวแท้สําหรับฟังไทยบาทนี้แหล่งข้าวที่จะเป็นแหล่งข้าวทางการที่ท่านจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องด้านและจะมีที่มาที่เฮาเชื่อถือได้นั้นท่านคนติดตามข้าวจากอันที่หนึ่งเลยท่านต้องไปติดตามเพจตำรวจกวดคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายเนาะอันนี้เป็นด้านค้อมตรภาพหนึ่งนี้ เพจตำรวจกวดคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายที่อยู่ในเฟซบุ๊กนี่นะเพจนี้จะรายงานตลอดอัปเดตให้ตลอดว่าด่านเปิดเมื่อใดด่ดานปิดเมือ่อใดล่าสุดท่านเห็นบ่ที่ขาเจ้าอานะล่าสุดที่ช่วงหนึ่งที่นะอ,อานเขาเจ้าออกมาว่าด่านเปิดแล้วด่านเปิดแล้วนะแล้วมีคนที่เป็นแรงงานลาวจากกรุงเทพเดินทางออกจากกรุงเทพที่จะมาหนองคายที่จะไปมุกดาหารที่จะไปด้านซองมิก ทุกคนเดินทางออกมากลายแต่สุดท้ายท่านเห็นบอ่อไปหอดด้านบ่เปิดเดินทางออกจากบ่อเหีเวยวกออกมาแล้วก็มาหอดหน้าดานสุดท้ายด้านบ่ได้เปิดมาติดหน้าด้านมากลายขนมาอยู่หน้าด้านแล้วต้องได้มาทา่าเนยสภกิตมาลงทะเบียนกับเนยสภกิตแล้วเนยสภกิก็ต้องได้แจ้งมาทางเนยสภกิจฟังแล้วว่าจะสามารถหับแห่งงานกลุ่มนี้ได้บ่อแล้วแห่งงานจะติดจักมือเขากบบระโหู้ คนที่เดินทางนั้นจะมาติดอยู่หน้าด่านจักขี่มือเฮาก็บโฮูจนกลัวสองฝ่ายจะตกลงกันแล้วก็จึงเปิดด่านแล้วก็ให้แหงงานกลุ่มเป็นลอ็อตเป็นล็อตข้ามมาอันนั้นเป็นปัญหาเดอท่านท่านต้องวางแผนดีๆนะเฮาบบฮู้ว่าเฮาไปฮอดด่านแล้วเฮาจะติดจักมือแล้วทั้งฝ่ายส่งนี่จะพพ่อมเมื่อใดที่จะส่งเฮาทั้งฝ่ายฮับจะพพ่อมเมื่อใดที่จะฮับเฮาแล้วมันเป็นมันเปจําเป็นที่เขาต้องเสี่ยงนะนี่นั่นเพราะว่าถ้าติดหน้าด่านเขาจะเสี่ยง,ยง เสียเวลาเสียเงินแล้วก็เสียความรู้สึกอีกบ่มีบอลอยู่บ่มีเงินไส้แล้วก็กลับบ้านก็บ่ได้อีกแล้วบุู้วมือไหนจะได้กลับอีกฉะนั้นทางอนาเพจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดน,น้องคายเขาเจ้าจึงได้ออกมาประกาศสัมพันธ์ว่าไอ้อนา แอดมินีจะอ่านประชาสัมพันธ์ของเขาให้ฟังเด้อประชาส,สัมพันธ์ฉบับนี้มันประชาสัมพันธ์ที่เขาจะออกในวันที่4เดือน6เนาะของเดือนนี้นี่แหละที่เขาจะออกมาบอกว่าตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายประชาสัมพันธ์โปรดอย่าหลงเชื่อเขาจะาเขียนตัวหนังสือแดงๆง่ายๆเลยโปรดอย่าหลงเชื่อกลุ่มบุคคลหรือ บุคคลที่แอบอ้างเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆซึ่งเป็นการหลอกลวงซ้ำเติมสร้างความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนของกลุ่มมิจฉาชีพที่อ้างว่าจะนำส่งไปสปป,ปลาวได้เนื่องจากขณะนี้ยังไม่มีการเปิดด่านแต่อย่างใดขอความร่วมมือชะลอระงับการเดินทางไปสปป,ปลาวไว้ก่อนจนกว่าจะมีการแจ้งประกาศให้ทราบ อย่างเป็นทางการเห็นบอกคเว้าที่เขาจะเว้าอยู่ตอนอท้ายๆของเขาว่าขอความร่วมมือชะลอและระงับการเดินทางไปสปปลาวไว้ก่อนจนกลัวจะมีการแจ้งประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการย่างเป็นทางการหมายความว่าแ่งข้าวที่บอกว่าย่างเป็นทางการเท่านั้นท่านจึงจะเกี่ยมเดินทางได้คันบอดังนั้นแล้วแรงข่าวอื่นๆท่านบุคคลที่จะเสือ แล้วเพิ่นยังแจ้งไว้อีกว่าหากพบการกระทําหรือมีข้อสงสัยกรุณาติดต่อตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดน้องคาย042-990-935สถานทุตลาวขอนแกน่น043-048-001-2สถานทุตลาวกรุงเทพ0253-97341 0253-96667-8 เพื่อนให้เบอร์โทรติดต่อให้พ่อว่าถ้าท่านกําลังคิดว่าข่าวที่ท่านเห็นนั้นบอกว่าด่านเปิดแล้วแล้วถ้าจะเขียมท่านจะเขียมแผนเดินทางนี่นะ mm hmm. ท่านอยากหู้ว่าด่านเปิดและแทบ้บอ่โทรไปสามหมายเลข4ี่หมายเลขนี้รถแล้วเพื่อนจะคอนเฟิร์มให้ท่านว่าข่าวนั้นมันข่าวแท้ท่านเดินทางได้เนาะอันนี้เป็นแรงข่าวที่เอาเอิญว่าเป็นแรงข่าวที่เชื่อถือได้และเป็นทางการของทางไทยเนาะ อีกสองทางนึงที่เวลาท่านอยู่ไทยนี่เห็นบอกเพื่อนจะบอกนี่แหละหนึ่งมาแมนเพจกดคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายอันที่สองแมนสถานทูตลาวประจํากรุงเทพหรือขอนแกน่นสามจุดนี้ท่านเช็คได้เดอ้อว่าข้าวที่ท่านเห็นนั้นแมนข้าวแท้บอกท่านโทรไปถามโหลดก่อนที่ท่านจะวางแผนเดินทางบอกให้เดินทางก่อนที่เดินโทรเด้ต้องโทรก่อนที่จนท่านจะเดินทางเท่านั้นจึงจะเป็นการเซฟทานว่า จะท่านจะโบเสียเงินค่าลดค่าล้างค่าเดินทางฟรีท่านจะจะโบเสียเวลาของการเดินทางไปหอดน,นาด้านแล้วด้านโบเปิดท่านจะโบเสียความรู้สึกแบบถึกซ้ําเติม โดยที่ลำพังของอนโควิด -19 นี้พวกเขาก็เจ็บซ้ำมาหลายแล้วพวกเขายังที่ถึกซ้ำเติมจากการถึกตัวเดินทางจากการจ่ายเงินจากการเสียเวลาจากการเสียความรู้สึกนี้อีกฉะนั้นหมายความว่าท่านต้องเป็นตัวของตัวเองและตัดสินใจโดยตัวเองว่าเช็คข้อมูลก่อนต้องเช็คก่อนทุกครั้งถ้าท่านเห็นข่าวใดขึ้นมาท่านต้องเช็คก่อนเนาะอันที่3เป็นคําแนะนํา โดยส่วนตัวของแอดมินวีเองเนาะแอดมินอยากแนะนำแบบนี้อยากบอกให้ทานหัวว่าห้ามเดินทางเดดขาดถ้าทา่านยังโบ่ได้เช็คว่าดานเปิดบก่กถ้าทานโบมั่นใจว่าดานเปิดบก่กถ้าท่านเห็นแค่ข้าวผ่าน,นว่าเขาบอกว่าดานเปิดแล้วเท่านั้นห้ามเดินทางเด็ดขาดถ้าท่านโบ่ได้เช็คโดยตัวทานเองท่านต้องเช็คก่อนท่านจึงจะวางแผนการเดินทางกับเนาะ ถ้าด่านบบเปิดถือว่าหมดเลยท่านเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินแล้วก็เสียทั้งความรู้สึกฟรีฟรีและนี่ก็เป็นข้อคิดจากแอดมินวีเกี่ยวกับข่าวที่บอกว่าด้านโัมิตรภาพหนึ่งเปิดแล้วเนาะแอดมินอยากแนะนําให้ทานกลับไปเช็คข่าวก่อนแล้วถ้าแรงข้าวนั้นมีที่มาที่ถึกต้องท่านจึงจะเดินทางได้โบแมนว่าพงฮาโบอยากให้ท่านได้เดินทางกลับบ้านพเฮาเข้าใจว่า วิกฤตโควิดหให้พวกเขานี่ทุกคนลําบากเกิดกันหมดเลยเข้าพเจ้าเข้าใจจิตใจของแหงงานเฮาว่าเขาลําบากหมายความว่าแหงงานบางคนนะที่เขาเจ้าแจ้งมาว่าเขาเจ้าในจ้างล่มละลายในจ้างบ่มีเงินที่จะจ้างแหงงานต่อแล้วแหงงานบ่มีบอนอยู่แหงงานบ่มีรายได้บ่มีเงินเดือนแหงงานต้องห้องทุกไปหาสถานทูตลาวประจําบางเกอกว่าจะฮหแดแนวใด จะช่วยเขาเจ้าได้ใดเนาะเพราะว่ายอนอย่างย้อนวัดด้านกบบเปิดแห่งงานเดินทางกับกบบได้ยูกบบมีวนยูบูมีหลายได้สิ่งเหล่านี้ข้าพเจ้าเข้าใจว่ามันเป็นอีกอย่างที่ทุกใจหลายเพราะว่าถ้าหากว่าข้าพเจ้าเป็นท่านที่อยู่ในจุดนั้นข้าพเจ้าก็จะทุกใจคือท่านคือกันฉะนั้นข้าพเจ้าอยากบอกแบบนี้ในน้าของผูที่ได้ใกล้สิทธ์กับแห่งงานได้ใกล้สิทธิ์กับด้าน และได้หู้การเคลื่อนไหวทุกอย่างนี่นะข้าพเจ้าจึงหู้ว่าแห่งงานมันเป็นอีกอย่างที่มันละเอียดอ่อนหลายเพราะพวกเขามีชีวิตจิตใจ,จคือกันนาะพวกเขาหู้ซึกได้พวกเขาเจ็บเป็นพวกเขานา่าทุกเป็นคือกันฉะนั้นความทุกเกี่ยวกับวิกฤตโควิดนี้พวกเขาทุกคนทุกคือกันเลยท่านเลยบบให้ท่านคิดว่ามีแต่ท่านคนเดียวที่ลำบากอยู่แล้วมันบุญยิ่ไผ่ช่วยท่านได้พวกเขาทุกคนเข้าใจหัวอกใจเดียวกันว่า ทุกของวิกฤตโควิดนี่มันให,ให้พวกเขาลำบากเกิดกันหมดเลยฉะนั้นข้าพเจ้าจอยากขอให้พวกเขามีจิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้คนอื่นอยู่รอดได้พวกเขาต้องอยู่รอดได้พวกเขาต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้ร่วมกันเนาะท่านต้องสู้ท่านต้องบอกใจตัวเองว่าต้องสู้สู้ให้พ้นวิกฤตนี้อดทนแท้ๆ จนกลัวดานจะเปิดแล้วจึงจะเดินทางกลับบ้านจึงจะได้เห็นครอบครัวจึงจะได้มีความสุขคือเ่าเนาะและทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อคิดจากแอดมินหวีเกี่ยวกับข่าวนี้เนะาะอย่างใดก็ตามถ้าทานมีแผน,ท,น,ท,นที่จะเดินทางกลับทานก็ต้องได้ติดตามจากแหล่งข่าวที่มีมูลความจริงเสื่อถือได้และเป็นของทางภาครัฐแท้เนาะ และสุดท้ายนี้ท่านอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด share. แชร์เกี่ยวกับคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อท่านแชร์ไปให้กับมูทานที่เห็นข่าวด่านแล้วจะเดินทางให้เขาเจ้ามีสติระวังตัวเนาะสำหรับมือวันนี้พวกเขาก็จะพบกันเท่านี้ก่อนเนาะถ้ามีอย่างที่ท่านสงสัยนีอย่างที่อานาแอดมินวีพอช่วยท่านได้ท่านก็สามารถเขียนคอมเมนต์เป็นคำถามไว้เลยเนาะคือแอดมินวจะมาเช็คทุกคอมเมนต์เบิ่งว่า คอมเมนต์ได้ที่ข้าพเจ้าสามารถตอบได้ข้าพเจ้าก็จะตอบให้ทานให้ข้อมูลให้ทานเนาะเพื่อเป็นการช่วยเหลือทานเนาะสะนั้นเราจะเจอกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับวันนี้สบายดี